สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านบอสโจขอบคุณมากอาสาวหน่อยโตโต
ไปค่ะพี่น้องพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังเวที
ที่ได้มาพอที่ทางนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับพ่อนะครับมาวันที่สองพี่น้องครับพี่น้องมา
โอ้ ยังเหลือช่อมาอ่า
พอถึงจะได้ที่ทางนี้มาหรือว่าได้รับเกียรติจากทางบอสโจทั้งสาวหน่อยเป็นแท้
ช่อมาแล้วอีกหนึ่งช่อด้วยค่ะเพราะท่านได้มอบ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้มอบตอน
นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับขึ้นนี้นะครับกลัวมากเพราะอะไร
ตอนขึ้น เตยล้าค่ะพี่น้องค่ะ
นะครับเพราะว่า
เดี๋ยวน้องจะถือไม่ไหวนะคะ
มาพักก่อนมันรู้สึกว่ามัน
อันนี้บรรยากาศมาให้
มันมีที่ที่ไปรับโอเค
สุดยอดต้องขอบคุณน้องมะนาวหลาย
ขอบคุณครับขอบคุณแห้งซึ่งเป็นว่าพี่น้อง
ๆ นะคะน้องมะนาวซอยน้อง บนเวทีนะคะ เพราะว่าวันนี้
มาหลาย
มาลัยเยอะแล้วก็มีช่อดอกไม้เยอะถือผู้เดียวบ่ไหว
นะครับมีศิลปินที่ ไปการเกียรติเป็นเป็นหมอลำ
สุดยอดเลย
นะครับทางอ่าบนทางทางทางโลกเนาะนะครับเป็นทั่วโลกเลยนะครับพอที่ศิลปินผู้ไทยนะครับได้มาหาว่าตัวในอีกครั้งที่สองในคำพูดนี้นะครับขอบคุณแฟนคลับจากที่ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามในขณะนี้
แม่นครับ มานะ
เอาพี่ต้า
นะครับถือว่าเป็นพอที่เยอะมาก
นี่ใครมาหา
นะครับมีความสัมพันธ์กับพอที่การที่แล้วนะครับตั้งทุกปีแรกนะครับเอามาตกแต่ง
กับพี่เก่ง
ภาพ
ลาว
เห็นแล้วบ่
มาต่อตา
ลาวโทรศัพท์มาลูกพ่อไทย
นะครับว่า
คนบอกคุณไว้แล้วบาทเนี่ย
นะครับจากผู้ไม่ผมบอกจากการตัดสินข้าวมาเป็นหมอลำมาแล้วเป็นคนขอทางคนไม่พ่ออาผมแต่ก็การ
บอเล็ก ฮะ ไม่ใช่ค่ะไม่ตัวเล็กเลยค่ะ เหลืออีก
การเสีย
งาน
เหลืออีกนะ
สี
มีอีกนะยังไม่หมดนะ
นะครับมันเป็นทุกอย่างยิ่ง
ยังมีอีก
นะครับสำหรับผมตั้งใจเล่นใจ
มีอะไรคะมีอีก มีมาอะไรอีก
นะครับที่นี้นะครับได้มาพบกับทางโอ
ว่าได้มอบ เห็นว่ามันหลายเราถือมาไหว
นะครับต่อ
ตัวจริงที่สวย
นะครับที่คือสมาธิ
ครับ มีอีกนะคะ
เราเพิ่งเป็นเพื่อนกันได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ
พี่ต้าแอบมาเหรอคะ
มาเป็นจริงเลยครับ
แอบมาเสื้อไผ่ด้วยนั่นแอบมาเสื้อไผ่ลูก
ไปไปยืนกับน้องไปยืนกับน้องไปหลังคุณไปหลังคุณ
ตอนแรกหนูอยู่ทั้งเวทีแล้ว
มันไม่ตอแหล
เออ
แล้วหนูมองไปแล้วแบบ
นะครับก็มีจากใจผู้ดีว่า
พี่เบาแบบ
ไปโต๊ะกัน
ครับว่าตัวนี้นะครับใจได้ใจ
แบบโป๊กโป๊ก หนูก็เลยอ้าวทำไม character บุคลิกมันเหมือนพี่ต้า
เหตุใจได้ผมต่อมาเหตุบุญผมต่อมาเหตุผมต่อมานะครับได้ข่าวว่าเสื้อผมต่อมาเพราะว่าบ้านนี้คือว่าบ้านผู้ที่ผู้ต่อผม
หนูก็เลยจ้องดีๆเอ้าพี่ต้าอีหลี หนูไม่รู้ แล้วก็ทรงเหมือน เอ้า พ่อไลฟ์สดเหรอตอนนั้นแหม
บ้านศิลปินผู้ไทยคือคนสีมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการรับงานนะครับแต่ละปีโมเมนต์หน่อยโดยเฉพาะการรับงานผม
ในไลฟ์สดเหรอ บนเวทีค่ะ เดี๋ยวลงมา
นะครับเมื่อนี้ผมจะได้พูดอย่างไรว่ามาแล้วผมจะที่บอกแค่กับที่ว่านะครับฝากไว้ด้วยวันที่สองครับสอง
คือว่าแม่กับลูกฟังไทยไทยมากแต่จำกันได้
แม่ได้ลูกอาการเจอแม่จะเรียก
ตุลา นะครับฝากไว้ที่เปิด
แม่
ตกใจ
แม่เอาแม่เอาดอกไม้บังไว้นะ
ฤดูกาลใหม่ของศิลปินผู้ไทย
ไม่ได้เจอพี่ต้านานแล้ว
นะครับได้รับเกียรติจากท่านสาวหน่อยเพชรแพทย์
เห็นไหมตอนที่ช่อดอกไม้มา
รับเกียรติจากท่านบอโจนะครับน้องลูกหญิงกับทีมมา
สวยอะตัวจริงสวยอะ
นะครับสาวหน่อยเพชรแพทย์
ข้างหน้ามันมองไม่เห็น
ตัว
ที่ไป
บิน
จริงสวย
ห่วง
บินตรงมาจากกรุงเทพ
นะครับไป
สวยแล้ว
เลยนี่
ห่วงเปิดฤดูกาลของ
ก็โสดด้วย
ไว้ขายของ
ศิลปินผู้ไทยปีนี้บอกเลยว่า
บินมาไฟเดียวกันกับพี่ดิว
ผมมีผู้เปิดผู้ไทยสนใจ นะครับยุดไหนที่พี่น้องดีมากพอที่การขายปุ๊บนะครับ
บินมาเมื่อวาน บินมาจากกรุงเทพค่ะ
บินตรงมาจากกรุงเทพเลยเตี่ย
นะครับ หากว่าไม่คงไว้ท่านก็ไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะอุ้ย
บินตรงมาจากกรุงเทพเลย
เพราะฉะนั้นวันที่สอง
ได้ค่ะ
ไกลมาก
ตุลา นะครับ
มาพร้อมพี่ดิวเมื่อวานไปเมื่อวาน
ร้อย
ลงเครื่องเบิ่งกัน
ยี่สิบเก้าคนตัวว่าจะสั่นนะครับในกลุ่มปีพี่น้องอะไรมากอย่าลืมให้กำลังใจพวกนี้กันแล้วกันนะครับขึ้นมาแล้วก็รับพี่น้องเข้าไป
อีหลาแม่ แม่ว่า ได้งัวนี่ให้อีหลาว่าซั่น สิเอาเมื่อจังได
ไปเรียกไปด้วยไปส่งบ้าน
มักเรียกเขา ขาบอกขาว่าสองคนนั้นก่อนครับ
เรียกไว้ซ่าหันมันออกแน่แม่ลูก
ที่จริงแล้วอ่ะ ช่างภาพจะมาด้วย
บนเวทีจวดแล้ว เอาเลยดิ
ยายเรียนก็จะไป ก็เลยอันนี้มาคนเดียว
อ่าเสียงพอวี
อันนี้อันนี้ของฝาก
นานมีของฝ่ายอีกแล้วให้นายเวทีละใครหลังเวที
ห้ามแกะนะคะ ไปแกะทีหลัง
ห้ามแกะ
หัวโจมี
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
อยากได้รูปถ่าย ได้รูปถ่าย
ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูป นู่นนู่น
เอาแค่จากอันนี้พ่อก็ได้
ไปยืนข้างพุ่นหันน่ะมาพี่มาพี่เลี้ยวเลี้ยวไทยเนี่ยไทยให้พอดีล่ะไทยให้เพิ่นได้นี่
ฝากไว้กับงานได้เรื่องสาวหน่อยเป็นแค่
รองเท้าหาย ไปเลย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 
ออกมาบ้าน จากกับพี่เด้อ
เออ ถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อยเออ
ศิลปินผู้ไทยเป็นฤดูกาลครับ
ตั้งขึ้นตั้งขึ้น ตั้ง เออ นั่นแหละ นั่นแหละ สวยแล้ว โอเค ไป ฮะ ไป
แม่ เอ้ยคนนี้แต่แต่แต่
นาน
ไป
เออว่าได้ภาพนาน น่ารักที่สุด
เดี๋ยวออกไปรอลูกจะไปกินข้าวด้วยลงมาหา
ไม่ค่ะแต่ว่าก่อน มาอีกแล้ว
หนูไม่เคยซื้อกินเลยเพราะว่ามันแพงมากบอกอ่ะ
วาสนาได้กินแล้ว
ไม่บอก ถ้าของกันที่ใบแล้วพ่อฮักต่างประเทศ
เดาถูกว่าเอา เดาถูก
รู้ได้ไง พ่อแพงใช่ไหม รู้ได้ไง พ่อแพงทักไอจีหนูมา พ่อแพงพ่อแพง
น้องรู้ น้องรู้
โกหกหนูมาก นี่ตั้งใจทำให้เลย แต่ว่า แต่ว่า
ขออันหนึ่ง
ไอ้อีกไอ้อีก
ขอบคุณค่ เดินเลยค่ะเดินเลย ขอบคุณครับ ฝากพี่เลี้ยวไว้ก่อน พี่แท็กถือกล้องอยู่
สองอันตะบักสามสิบบาท
เลี้ยว มอบให้น้อง
ขอบคุณพี่ริวกับพี่แพงด้วยนะคะ สวยมาก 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 ผู้ใดเฮ็ด
พี่เหลียวทำ
พี่ทำเหรอ
เห็นงามค่ะ
มันเก่ง พี่ถอดมงกับ
กระซิบอีกแล้ว กระซิบเอียงกัน
ขอบคุณพ่อแฮก ขอบคุณพ่อแฮกนะคะ
เอาขอบคุณไหมขอบคุณไหม
ขอบคุณพ่อแฮกเด้อขอบคุณพี่ต้าด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกคนนะ เป็นวันวันธรรมดาของหนูวันหนึ่งที่มีความสุขมาก เพราะว่ายังเห็นพ่อพ่อแม่อยู่ด้วยกันแบบอบอุ่น
สู้ๆให้น้องพักผ่อน ไปภารกิจภารกิจสำเร็จแล้ว แต่ว่าน้องรู้อ่ะ เออ อ่ะ แนวตั้งแม่ไทยบรรลุเรื่องไปเบิ่งก่อนเอาบอกแล้วมาเบิ่งได้ดีเดี๋ยวไปตัดให้
เดี๋ยวถอดมงให้น้องก่อน
อ่ะไป เออได้มาสองก่อนน้องแบ่งให้ ถอดมงให้น้องก่อน ซอยเหลือบางแย่งกันไปค่ะ
แบนละแบน
เอาพี่น้องค่ะคลิปนี้จะฝากไว้สำนีสักก่อนค่ะพี่น้อง พอกันคลิปต่อไปสวัสดีจ้า